สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel เห็นข้อความหลายข้อความนะครับที่ส่งตรงถึงหมอลำเสียงวิหคนะครับ บางท่านก็วิพากษ์วิจารณ์ไปในทางบวกนะครับนั่นก็คือส่งเสริมศิลปิน บางท่านก็ วิพากษ์วิจารณ์ไปในเชิงลบนั่นก็คือเขาอาจจะไม่ได้มาสัมผัสหรือไม่เห็น story เรื่องราวต่างๆนะครับไม่ได้ติดตามไม่ได้ดูว่าศิลปินเนี่ยเขามี Facebook นะครับเขามีแพลตฟอร์มในการระบายแล้วก็ลงคลิปนะครับเรื่องส่วนตัวการอัปเดตชีวิตต่างๆนะครับใดๆคือมีบางกลุ่มหรือบางคนนะครับเข้ามาคอมเมนต์ในทางที่ไม่สร้างสรรค์เลยนะครับอาทิเช่นพ่อนกเนี่ยทำโชว์มีแต่อะไรก็ไม่รู้เดิมๆนะถึงจะปีที่ห้าแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะถามว่าคุณเอาอะไรมาวัดครับในเมื่อเราเป็นผู้ชมผู้ดูนะครับเราก็ดูการพัฒนาของวงไปเราก็ดูการ ที่เขาเนี่ยมีความสุขกับการแสดงบทนั้นบทนี้บทนู้นนะครับก็แล้วแต่สคริปต์ของเขาที่เขาจะ ทำมันออกมาเพื่อสร้างความสุขให้กับเหล่าแฟนเพลงนะครับเหล่าแฟนเพลงเนี่ยเขาจะรับสารแห่งความสุขได้ต่อเมื่อหนึ่งคุณไปดูที่สถานที่จริง การไปดูสถานที่จริงเนี่ยจะได้รับ สัมผัสนะครับมากกว่าการดูกลุ่มปิด การไปดูสถานที่จริงเนี่ยคือเราจะได้อรรถรส ในการชมในเรื่องของความสุขดนตรีแสงสีเสียงและทุกๆอย่างเนี่ยถ้าใครไปดูสถานที่จริงจะเข้าใจนะครับบางท่านก็มีอคติบางท่านเนี่ยบางคนไม่ชอบกลุ่มหมอลำเสียงวิหคก็คือเป็นแฟนคลับของกลุ่มอื่นแต่เข้ามาดูเพื่อแฝงตัวเข้ามาดูเพื่อจะ ตินะครับใช้ในการติหรือจับผิดก็มีเขาบอกดูเพื่อจับผิด ก็มีนะดูเพื่อจับผิดดูเพื่อไม่สร้างสรรค์ดูเพื่อให้ตัวเองเนี่ยรู้ว่าเออเข้ามาดูแล้วเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะแล้วก็ปล่อยพลังลบใส่โดยการคอมเมนต์ว่าโชว์ไม่ดีเลยเขาเรียกว่าสายติโชว์ไม่ดีเลยทำโชว์ไม่ work ทำโชว์อะไรก็มีแต่เดิมๆอ่ะเนี่ยแหละสายติพอติแป๊บหนึ่งนะครับก็กลายเป็นก่อประเด็นดราม่าขึ้นมามีหลายท่านที่โอเคฉันมีพวกแล้วฉันไม่เห็นด้วยอ่ะเข้ามาซ้ำๆๆกันว่าเออโชว์ไม่ดีเลยเป็นอย่างนี้ได้ยังไงทำไมทำโชว์มาแบบนี้อะไรเดิมๆไม่เปลี่ยนแปลงทำไมไม่คิดจะหาวิธีคิดค้นอะไรใหม่ๆขึ้นมาซึ่งเขาก็ทำเต็มที่แล้วนะครับการทำเต็มที่เราควร support และให้กำลังใจศิลปินนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเอามาตรฐานตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วก็หวังว่าเขาจะต้องทำออกมาให้ดีตามที่เราหวังไว้แต่เราไม่คิดเลยบ้างเลยเหรอครับว่าทำไมศิลปินถึงทุ่มเททุ่มใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพยากรแล้วก็เรื่องแวดล้อมต่างๆนะครับเรื่อง เงินเรื่องอะไรต่างๆที่ เขาต้องใช้ในการบริหาร ตรงเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจในตัวเขาด้วยว่าเขาเสียไปเท่าไหร่แล้ว เราควรเข้าใจในบริบทของ ศิลปินการทำงานของเขานะครับ มันจะให้เป๊ะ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 ไปตามที่คนบางกลุ่มหวังเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องคิดเผื่อนะครับ คิดว่าโอเค การผิดพลาดอาจจะมีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่ได้ perfect อย่างที่เราต้องการ แต่เราก็ให้คะแนนไปตามเนื้อผ้า แล้วก็ให้คะแนนความสุข ให้คะแนนการ entertain ให้คะแนนการใส่ใจนะครับ เพราะว่าหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องของการ entertain คนดู เขาขึ้นชื่อของเรื่องของการที่ทำให้ทุกคนมีความสุข แต่ไหนบางกลุ่มอาจจะไม่มีความสุข มันก็เกิดจากการที่หนึ่งคุณมีความอิจฉาริษยาหรือเปล่า คุณมีอคติต่อวงหมอลำเสียงวิหคหรือเปล่า คุณอยู่วงอื่นนะครับ ดูวงอื่นมากเกินไป พอคุณเข้ามาดูวงนี้ปุ๊บ คุณก็เอามาเปรียบเทียบกับวงที่คุณเคยดูนะครับ เอามา จัดกัน เอามาปรับ เอามาตัดสิน เอามาบัฟกันอะไรประมาณนี้มันไม่ใช่นะครับ การที่คุณจะดูหมอลำนะครับ หนึ่งคุณต้องปล่อยใจ ทำใจให้มีความสุข แล้วก็เข้าใจว่าแต่ละวงแต่ละองค์กรเนี่ยมีการบริหารที่ต่างกัน ทุกวงกรนะครับ ทุกองค์กรทุกวงมีคุณครูนะครับ มีครูบาอาจารย์ มีศาสตร์ศิลป์เหมือนกันนะครับ แต่การโชว์อาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าหนึ่งคือการ create แต่ละงานเนี่ย เขาจะต้องใส่ความเป็นตัวของตัวเองเข้าไป ฉะนั้นคุณจะไปตัดสินไม่ได้ ถึงบอกไงครับว่าศิลปินบางครั้งก็เกิดอาการน้อยใจนะครับ ก็มาโพสต์นะทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากให้ศิลปินโพสต์แบบนี้เลยนะ มันดูแล้วรู้สึกบั่นทอนจิตใจของตัวศิลปินด้วย ก็อยากจะให้กำลังใจกัน สังเกตไหมครับอ่าอย่าง Facebook นกพงศกรเนี่ยก็มีแฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะมาก เพราะเขารักในตัวพ่อจ๋าเขารู้ว่าพ่อจ๋าผ่านอะไรมาบ้าง เขารู้ว่าศิลปินทุ่มเทกับงานขนาดไหนทั้งเรื่องของแวดล้อมอ่าเจอเรื่องอุปสรรค เจอเรื่องฝนฟ้าอากาศ เจอเรื่องของอ่าเงิน เจอเรื่องของการลงทุนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ใช่ว่าจะสบายอะไร เขาก็เป็นหนี้เป็นสินเหมือนพวกเรา เขาก็ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับ เขาต้องบริหารลูกน้อง เราก็ต้องดูอะไรหลาย ๆ อย่าง ดูองค์ประกอบรวม ไม่ใช่คิดแต่ว่าโชว์ไม่ดีไม่ดูแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่ชอบ ไม่อยากดู ไม่เหมือนวงอื่นเลยอ่ะไปเปรียบเทียบกันนะครับ ซึ่งมันเป็นดราม่าที่ไม่โอเคและไม่ work มาก ๆ และก็ไม่จบไม่สิ้น มันมีปัญหาแทบทุกวงครับ แต่ว่า องค์กรหมอลำเสียงวิหคเวลาทำโชว์แต่ละทีเนี่ย เขาต้องทุ่มเทมากๆ ขับรถก็ไกลนะครับ ไปตามต่างจังหวัด ผู้ว่าจ้างให้มาเท่าไหร่ก็ต้องเล่นไปตาม ที่เขาให้มาเท่านั้น นะเขาก็เต็มที่บางครั้งเต็มที่มากกว่าการให้เขามาอีกนะครับ ก็คือให้กลับไปมากกว่า เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าไม่ใช่ว่าเอาแต่ใจตัวเอง เพราะว่าคนไทยสมัยนี้นะครับเอาแต่ใจตัวเองนะชอบเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง อะไรไม่ดีทำโชว์ไม่ถึงก็ไปว่าไปติเขาพอติเขาก็ก่อดราม่าขึ้นมา มันเกิดจากการที่คุณไปคอมเมนต์แล้วก็มีคนที่เห็นด้วยกับคุณเนี่ยเข้ามาก่อให้เกิดประเด็นดราม่าเต็มไปหมดเลย เลยทำให้ศิลปินเนี่ยไม่มีกำลังใจ มันก็จะมีจำพวกจำพวกหนึ่งที่เขาให้กำลังใจที่เขาส่งเสริม เขาก็จะคอยให้กำลังใจนะครับเบียดเบียดกันติดติดกันมา ทำให้คนที่ไม่ชอบเสียงวิหคเกิดความอิจฉาริษยา ก็เลยจะไปก่อกวนตาม TikTok มั่ง ตามจุดอื่นมั่งนะครับ ว่ากันไป นะหมอลำเขาไม่สนใจครับหมอลำเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุดเขาก็ทำหน้าที่โดยที่งานที่เขาได้รับมอบหมายมานะครับโดยการวางสคริปต์โดยการวางตัวศิลปิน ได้รับบทบาทหน้าที่นั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก็ถือว่าเขาเก่งแล้วเขาทำดีที่สุดแล้วสำหรับแอนนะครับบอกเลยว่าปีที่ห้าเนี่ยเป็นโชว์ที่ดีมากๆ เป็นโชว์ที่เขาตั้งใจเป็นโชว์ที่เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ในเรื่องของ production เวทีต่างๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้ว แล้วบางคนบางท่านเนี่ยจะต้องการอะไรอีกในเมื่อคุณมา อยู่หน้าเวทีมาอยู่ลานแห่งความสุขนะครับ คุณมาเต้นมารำนะครับ มาเฉลิมฉลองมา celebrate กัน ในขณะที่ศิลปินเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง เขาต้องเหนื่อยขนาดไหน เพื่อที่จะให้แฟนเพลงของเขามีความสุข คุณต้องคิดแบบนี้นะครับ เอาใจเขามาใส่ใจเราไม่ใช่ว่าเอาแต่ใจตัวเองนะครับ วันนี้ขอฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวช่วงหน้ามีอะไรจะอัปเดตให้กับท่านผู้ชม รอช่วงหน้านะครับ วันนี้ขอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ